กุ้งอบวุ้นเส้น แต่ว่าเป็น
ตอนที่พี่นิว
มันไม่เหมือนที่ผมเคยเห็นเลยกุ้งอบวุ้นเส้นปกติจะเป็นสี
ครั้งแรกที่เรามาวัดนี้นะ
ใช่ วัดวัดไชโยนะคะทุกคน วันนี้พามาเที่ยววัดไชโย วัดไชโยนะคะ โอ้สวยงาม เขามีกี่วันนะที่เขาบอก วันนี้กับพรุ่งนี้มั้ง
อบวุ้นเส้นน้ำพริกเผาอย่างนี้เหรอ
โห โอ้โห ใหญ่มากนะ
อ่าแล้วจอดรถตรงไหนเนี่ย
น่าจะจอดตามนี้ป่ะป๊าป๊า
โอ้พี่นิวพี่นิวเดินสบาย
นี่ขวามือนี่ค่ะ ที่จอดรถเยอะเอ้ยฝนตกไปแล้วมั้งเนี่ยป๊าป๊า
ยัง
วิของขายเต็มเลยอะทุกคน
มันเป็นแบบนี้ เลือกเอาเลยใครชอบแบบสไตล์
โหของขายเยอะมาก
พี่พี่นิวพี่นิวเคยเจอ
ไม่มีของขายแล้วมั้งนี้
อื้อมีสิข้างในเนี่ย มีแต่ของขายเนี่ย
กูเกิ้ลอยากกินอะไรบอก
ถ้าเป็นไปนะ
ตอนกลางวันนะเขาเก็บหมดแล้ว